ใครที่เป็นสายจิตวิญญาณใครที่กำลังเริ่มต้นเดินสู่เส้นทางของจิตวิญญาณต้องห้ามพลาดในไลฟ์นี้ก็เพราะว่า ภายในปีนี้จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงในสายจิตวิญญาณที่สำคัญมากๆจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงาน จะเป็นปีแห่งการตื่นรู้ตื่นรู้ที่สำคัญมากๆตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป โดยเฉพาะภายในปีนี้ทุกคนเคยเห็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาไหมครับทุกคนเหตุการณ์ใหญ่ๆที่ผ่านมาทุกคนคิดว่าเป็นเหตุการณ์อะไร เหตุการณ์ที่ผู้คน ล้ม ป่วย เอ่อหรือหายจากไปที่ผ่านมาที่เป็นข่าวใหญ่เลย ทุกคนที่ว่าเป็น เรื่องอะไรอ่ะลองคิดลองคิดที่กระทบทั้งโลกเลยที่ผ่านมา กินระยะเวลาสามสิบปีที่ผ่านมา อ่ะทุกคนคิดว่าเรื่องอะไรเป็นเพียงแค่การสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างถึงแม้ว่ามันจะหนักมากมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากมันกระทบทั้งหมดเลยทุกคนนั่นเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างทุกคนรู้ไหมของการเปลี่ยนผ่านหรือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เวลาที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างใหญ่ๆทุกคนฟังนะครับเรื่องใหญ่ๆมันมักจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราท้าทายจิตใจถึงเรื่องใหญ่ๆเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ทันสู่การตื่นรู้ในชีวิต คุณจะต้องหลุดไปอีกชิปหรืออีกพลังงานหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะในปีถัดไป ฟังดีๆนะ เพราะในปีถัดไป มันจะเป็นของจริง มันจะคือของจริงล่ะ ที่ยิ่งใหญ่ที่ใหญ่กว่า โควิดที่ผ่านมาอีก ฟังดีๆนะ มันจะมีเรื่องราวมันจะมีเหตุการณ์และมันจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆเร็วมากขึ้นกว่าเดิม เร็วมาก มันเกิดสภาวะ แห่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเร็วกว่าเดิม หนึ่งถึงสาม เท่าตัว มันจะเกิดขึ้นเร็วมากๆมันจะย่นนี่เป็นเหตุการณ์โลกเหตุการณ์ใหม่หรือเรื่องของจักรวาลหรือเหตุการณ์ของจิตวิญญาณในระดับที่ใหญ่มากเลยนะครับทุกคนว่า เรื่องนี้อาจจะทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินก็ฟังไว้ได้ส่วนใครที่เคยได้ยินแล้วอาจจะเสริมเรื่องนี้ให้กับทุกคนว่า มันจะเหมือนกับการเร่ง เร่งเหตุการณ์ต่างๆให้เกิดขึ้น จากเดิมที่มันจะเกิดขึ้นโดยปกติอยู่แล้วแต่มันจะเกิดขึ้นเร็วกว่าเดิม หนึ่งถึงสาม เท่า เหตุการณ์ต่างๆทุกคนลองสังเกตที่ผ่านมาอาจจะเป็นแผ่นดินไหวหรือเอิร์ธเควกที่ผ่านมาก็ได้มันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างโอ้ทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นทุกคนทุกอย่างต้องมีเหตุที่ต้องให้เกิดต้องมีปัจจัยที่ต้องให้เกิดมันถึงเกิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญทั้งความคิดทั้งเหตุการณ์ที่เราได้เจอ จำไว้ดีๆไม่มีอะไรที่มันเกิดขึ้นด้วยตัวของมันเองมันต้องเหตุให้เกิด ตัวของตัวเราเองเช่นกัน ใจตัวกายของตัวเราเองเช่นกันมันต้องมีเหตุที่ต้องให้เกิดมันถึงให้เกิดมาเพราะฉะนั้นโอ้เวลาใครถามว่าอาจารย์เราบังเอิญเกิดมาหรือเปล่า ก็ถามทุกคนกลับไปว่า ถ้ามันไม่มีเหตุให้เกิด และมันถึงจะเกิดสิ่งใดได้ทุกคน ถ้ามันไม่มีความเบื่อถ้ามันไม่มีความสงสัยหรือใดๆก็ตามถ้ามันไม่มีเหตุให้เกิดหรือจุดให้เกิด มันจะเกิดสิ่งใดได้ทุกคนใช่ไม่มีเรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้น ถึงบอกทุกคนว่า ทำยังไงก็ได้ ภายในปีนี้ตอนนี้มันมาเกือบจะครึ่งปีแล้ว ถ้าคุณอยากจะมาสายตื่นรู้พยายามหรือหรือศึกษาให้มาก ให้คุณได้เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริงภายในปีนี้ให้ทัน เพราะในปีหน้ามันอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้ เพราะนั้น เวลาเนี้ยมันเหลืออีกเวลาแค่อีกครึ่งปีเท่านั้น พยายามทำให้ตัวเองเข้าใจถึงการตื่นรู้เข้าใจถึงจิตวิญญาณอย่างแท้จริงให้ได้ เข้าใจถึงสภาวะโลกให้ได้ทุกคนในปีหน้ามันจะไม่ทันแล้วเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรมันก็ตามไม่ทันหมายความว่าอะไรอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น ภายในไม่กี่ปีข้างหน้าพอมันเกิดเหตุการณ์ที่ใหญ่มากๆใหญ่มากๆถ้าคนที่ยกระดับพลังงานไม่ทันหรือตื่นรู้ไม่ทันคุณจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่ได้รับผลกระทบเยอะมากๆทั้งจิตใจและร่างกายร่างกายมันจะหนักกว่าไปอีกได้รับผลกระทบทางร่างกายเสร็จตัวกายเสร็จปุ๊บมันตัวกายตัวใจที่มันไม่รู้ในเรื่องของชีวิตอีกมันจะหนักทวีคูณเข้าไปอีก แต่ใครก็ตามที่ตื่นรู้หรือเข้าใจด้านจิตวิญญาณหรือเข้าใจตัวใจหรือตัวกายมากขึ้น เข้าใจสภาวะนี้หรือตื่นรู้ทันหรือยกระดับพลังงานทันคุณจะแทบจะไม่ได้รับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้หรือได้รับผลกระทบที่น้อยมากๆเพราะนั้นมันก็เลยเป็นเรื่องนี้ที่อาจารย์คนนี้รีบมาบอกรีบมาพาทุกคนรีบมาส่งสารให้กับทุกคนว่ารีบยกระดับพลังงานตัวเองชิประดับพลังงานตัวเอง ให้ทันในภายในปีนี้ภายในสิ้นปีนี้ เพราะอีกปีต่อๆไปนั่นคือของจริงปีต่อๆไปหลังจากนี้ทุกคนถ้าเราไม่เข้าใจถ้าเราไม่เตรียมพร้อมเหมือนกับเอิร์ธเควกที่ผ่านมาถ้าเราเตรียมตัวกายตัวใจไม่ทันเราจะตื่นตระหนกเราจะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใช่หรือไม่เราจะไม่สู่การเตรียมพร้อมเช่นโอ้ฉันยังไม่ได้ทำสิ่งนี้เลยโอ้ฉันยังไม่ได้ทำสิ่งนี้เลยฉันยังไม่ได้อยากฉันไม่อยากไปเลยฉันยังไม่พร้อมที่จะไปเลยมันจะเกิดสภาวะนี้เกิดขึ้น แต่ใครก็ตามที่ฝึกสมาธิอ่ะเบื้องต้นอาจจะเป็นเบสจากสมาธิก็ได้ อาจจะเป็นเบสจากการเรียนรู้เรื่องจิตวิญญาณก็ได้อาจจะเป็นเบสของการเรียนรู้ที่เราได้มาเจอกันในหน้าไลฟ์แบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวของตัวคุณเองก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีฝึกนะครับพี่เลนสวัสดีครับเยี่ยมมากที่ถามมาแล้วต้องฝึกอย่างไรนี่กำลังจะเข้าเรื่องของการฝึกเลยนะครับ การฝึกคือการ